ของดีติดครัว EP นี้นะฮะเชฟน่านจะมาป้ายยาเครื่องกรองน้ำนั่นเองนะครับเชื่อว่าทุกบ้านอาจจะมีเครื่องกรองน้ำอยู่แล้วนะฮะแต่เครื่องกรองน้ำของ Panasonic เครื่องนี้นะครับบอกได้ว่าไม่ธรรมดานะฮะนอกจากกรองน้ำสะอาดสำหรับดื่มให้พวกเราได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยยังสามารถปรับค่าความเป็นกรดด่างของน้ำได้ด้วยนะฮะงงใช่ไหมล่ะว่าปรับแล้วมันดียังไงเดี๋ยวติดตามดูนะฮะ โดยขั้นตอนในการกรองน้ำเนี่ยก็จะมีอยู่ 4 ขั้นตอนหลักด้วยกันนะขั้นแรกเนี่ยก็คือการกรองพวกเศษฝุ่นผงต่างๆนะครับออกไปนะฮะขั้นที่2นะครับก็คือแท่งคาร์บอนในการดูดสีดูดกลิ่นคลอรีนสารเคมีต่างๆออกไปในขั้นที่2นี้นะฮะชั้นที่3นะครับคือขั้นตอนในการลดปริมาณหินปูนและทำให้น้ำไม่กระด้างนะฮะส่วนขั้นสุดท้ายเนี่ยเป็นชั้นที่ละเอียดที่สุดในการที่จะกรองเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆออกนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยทั่วไปคุณสมบัติของเครื่องกรองน้ำต้องทำ4ขั้นตอนนี้ได้และเครื่องนี้ทำได้เหมือนกันนะครับพิเศษเพิ่มขึ้นมาคือว่าเขามีขั้วไฟฟ้าในการที่จะทำกระบวนการอิเล็กโทรไลซิสด้วยกระบวนการไฟฟ้าเนี่ยทำให้น้ำมีค่าความเป็นกรดเป็นด่างตามใจต้องการนั่นเองนะฮะเจ้าเครื่องนี้เนี่ยเขาสามารถปรับได้หลายระดับนะมันจะมีระดับที่เรียกว่าค่าความเป็นด่างหรือเรียกว่า alkaline water ระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 นะครับน้ำบริสุทธิ์ธรรมดาหรือเรียกว่า purified water นะครับและสุดท้ายมีความเป็นกรดเล็กน้อยหรือเรียกว่า acidic water นั่นเองนะฮะ นี่นะครับนี่คือการติดตั้งของเจ้าเครื่องกรองน้ำ Panasonic ตัวนี้นะฮะซึ่งมันง่ายมากๆนะครับเราสามารถที่จะเอาไป connect กับตัวก๊อกที่บ้านได้เลยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยมันมีวาล์วสามารถปรับได้ปรับอะไรบ้างปรับที่เป็น purify purify ก็คือน้ำก็จะไหลเข้าท่อผ่านเครื่องกลายเป็นน้ำบริสุทธิ์นั่นเองนะ แล้วก็ unpurify คือว่าเป็นวาล์วปิดอะปิดให้เขาเอาน้ำประปาเนี่ยลงตรงนี้เราบอกว่าเราอยากใช้น้ำประปาธรรมดานี่ก็เป็นน้ำประปาธรรมดาแล้วก็มีแบบ shower ด้วยสมมุติอยากอาบน้ำปุ๊บมา shower ว้าว shower อาบน้ำตรงนี้ได้เลยนะเดี๋ยวเราจะมา test อันดับแรกนะครับเรามาดูว่าน้ำประปาของเราเนี่ยมีค่า pH เท่าไหร่โดยการที่เปิดตรงจาก unpurified นะครับเป็นน้ำประปามานี่เลยนะ เราจะใส่ตัวถ้วยในการตรวจทุบ จากนั้นนะครับเราหยดตัว test ค่า pH ไป 2 หยด เปลี่ยนสีทันทีนี่คือน้ำประปาเพื่อนๆจำสีไว้นะ นี่คือผลการทดลองของเรานะครับ สังเกตเลยนะฮะว่าเราเริ่มมาจากน้ำประปาเนาะน้ำประปาเนี่ยจะมีค่าประมาณกลางค่อนไปทางกรดอ่อนนิดๆ อันนี้เป็นน้ำกรองนะฮะกรองก็จะเห็นว่าแบบมีความกลางค่อนข้างไปทางด่างเล็กๆนิดๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยที่มันเป็นอัลคาไลน์เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะครับ ดูจากสีแล้วจะเห็นว่าสีมันไล่เข้มขึ้นไปทางสีน้ำเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าความเป็นด่างของเขาเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นตามระดับด้วยเช่นกัน ตัวสุดท้ายตัวนี้คือกรด เป็นน้ำกรดอ่อนๆนะครับ ถ้าเทียบกับชาร์ตเนี่ยน้ำกรดตัวนี้เนี่ย pH จะอยู่ประมาณ 5.5 ถึง 6 เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเจ้า Panasonic เครื่องกรองน้ำเครื่องนี้นะครับสามารถที่จะใช้ขบวนการอิเล็กโทรไลซิสจากการยิงประจุไฟฟ้าเนี่ยทำให้เกิดน้ำด่าง น้ำกรดอ่อนๆ ตามสิ่งที่เครื่องเขาบอกได้เป๊ะทีเดียวนะ ถัดไปนะครับเรามาดู 3 เหตุผลที่ควรมีเครื่องกรองน้ำที่สามารถที่จะปรับค่าด่างค่ากรดของน้ำได้ ข้อแรกบอกได้เลยนะครับว่าดีต่อสุขภาพนะฮะจริงๆ ปกติร่างกายของเราเนี่ยมีสภาวะเป็นกลางเนาะแต่ด้วยสิ่งแวดล้อมอากาศต่างๆนะครับสิ่งที่เรากินเข้าไปไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมนะของทอดอาหารพวกนี้เนี่ยจะทำให้เลือดของเราเป็นกรด เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเลือดของเราเป็นกรดแล้วนะครับก็จะกระทบกับโรคภัยไข้เจ็บที่จะตามมานั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับค่าเลือดหรือว่าการดื่มน้ำด่างเข้าไปเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้นนั่นเองนะครับกระบวนการต่างๆ ในการไหลเวียนโลหิตก็จะคล่องตัวปกติเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามา test กันดีกว่า เรามีน้ำอัดลมอยู่แก้วหนึ่งเป็นน้ำอัดลมสีใสๆแบบนี้ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะเราจะ test ดูว่าน้ำอัดลมแก้วนี้เนี่ยนะครับจะมีสภาวะ pH เป็นกรดหรือเป็นด่างหรือเป็นกลางยังไงนะฮะโดยที่เราจะใส่ตัวน้ำยา test pH ลงไปเลยเนาะ สังเกตดูนะฮะ อันนี้คือน้ำ acidic water ที่ได้จากเครื่องนะ ถ้าเทียบกับตารางชาร์ตนะครับ ตัวนี้เนี่ย pH สีออกน้ำตาลออกสีส้มเนี่ย ค่า pH 4 เลยนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าน้ำอัดลมของกินต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดทั้งนั้น ไม่นับรวมสิ่งแวดล้อมอากาศหรือว่าฝนที่ตกลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายเราหนีไม่พ้นเลยที่จะมีสภาวะเป็นกรดเนาะ แล้วถ้าเรามีน้ำด่างแบบนี้ล่ะ นี่ผมทำน้ำด่างมาแล้วนะครับ เป็นน้ำอัลคาไลน์เบอร์ 2 นะฮะ เลเวล 2 เห็นไหมครับว่าสีของน้ำอัดลมที่เราเติมน้ำด่างเข้าไปนะฮะ จากเดิมเนี่ยวัดค่า pH เขาอยู่ประมาณ 4 เนาะก็มีความเป็นกรดสูงนะ เราเติมน้ำด่างเข้าไปนะครับ สีเปลี่ยนนะฮะ ถ้ามาเทียบกับชาร์ตเนี่ย ตอนนี้ระดับ pH จะอยู่ประมาณ 6-7 เกือบจะกลางแล้ว แต่บอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับว่าของที่เรากินเข้าไปมีความเป็นกรดสูงนะบางอย่างนะ เพราะฉะนั้นการเติมน้ำด่างเข้าไปต้องเติมในปริมาณที่มากพอ การที่จะทำให้ร่างกายของเราปรับสมดุลได้เนาะ และที่สำคัญมากกว่านั้นเนี่ยคือว่าน้ำด่างเนี่ยถ้าไปทำการศึกษาโดยนักวิทยาศาสตร์ก็จะเห็นว่าโมเลกุลของน้ำด่างเทียบกับน้ำปกติทั่วไปเนี่ยน้ำด่างจะมีโมเลกุลที่เล็กลงมามากๆเลยนะฮะ จะมีผลทำให้เราสามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายนำไปใช้ประโยชน์ได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะ ข้อดีข้อถัดไปนะครับ บอกทุกคนเลยว่าน้ำด่างเนี่ยสามารถที่จะดึงรสชาติของอาหารให้ดีมากขึ้น อร่อยมากขึ้นนั่นเองนะฮะ น้ำ alkaline level ที่1นะครับ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นดื่มน้ำด่างนั่นเองนะฮะ pH เนี่ยก็ไม่ถึงกับสูงมากประมาณ 8.5 นะครับทำให้เราสามารถที่จะดื่มน้ำด่างได้ง่ายๆนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเปิดเครื่องกดเบอร์1เดี๋ยวลองเครื่องทำงานก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบนะ ได้แล้วนะครับ ก็จะรู้สึกว่าแบบ เป็นน้ำที่ดื่มง่ายเนาะถ้าเทียบกับน้ำขวดทั่วไปเนี่ยบางทีน้ำขวดเราจะเจอกับกลิ่นหรือว่าอะไรที่ไม่พึงประสงค์ข้อแม้นิดนึงในการทำน้ำด่างดื่มที่บ้านนะควรจะเก็บไม่เกิน1วันควรจะดื่มให้หมดน้ำด่างนะครับเวลาเราทำแล้วเนื่องจากว่าเขามีประจุอิเล็กโทรไลต์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยประจุพวกนี้มันจะลดคุณภาพลงไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นน้ำด่างยิ่งเก็บนานยิ่งเสียคุณภาพดีที่สุดในการดื่มน้ำด่างก็คือทำปุ๊บเราดื่มปั๊บหรือว่าเก็บก็ไม่ควรเก็บเกิน1วันนะฮะมาดูเลเวลที่2กันเลเวลที่2นะครับเขาจะมีความเป็นด่างเพิ่มขึ้นคือ pH เท่ากับ9 pH เท่ากับ9เนี่ยโมเลกุลของน้ำด่างตัวนี้จะละเอียดขึ้นเหมาะมากๆในการนำไปหุงข้าวล้างผักล้างพวกอาหารทะเลที่ต้องการเอาดึงคราบสกปรกออกข้าวที่แช่โดยน้ำด่างนะครับลักษณะของน้ำซาวข้าวเนี่ยมันจะมีความขุ่นขาวมากกว่าแล้วเวลาเรานำไปหุงข้าวนะครับสามารถที่จะใช้น้ำด่างเบอร์นี้ในการหุงข้าวต่อได้เลยนะซาวข้าวเนาะเอาเทน้ำซาวทิ้งพอจะหุงปุ๊บเติมน้ำเข้าไปให้ระดับน้ำพอดีนะฮะมันจะปรับสภาพความหวานของข้าวเนาะให้ข้าวที่หุงออกมาอร่อยมากขึ้นนะฮะลองไปทำดูนะครับอ้าวเราเข้ามาข้อที่3มาดีกว่าเลเวลที่3เนี่ยเป็น alkaline ที่มี pH ถึง 9.5 ด้วยกันนะครับต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับในฐานะที่ผมเป็นคนทำอาหารนะเริ่มต้นแรกๆเนี่ยเราก็มีการใช้น้ำประปาอะไรพวกนี้มาทำอาหารเราไม่ได้สนใจหรอกว่ามันจะมีผลกับรสชาติอาหารของเรามากน้อยแค่ไหนนะครับจริงๆแล้วมีผลมากนะเนื่องจากว่าน้ำเป็นส่วนหนึ่งของการทำอาหารนะเป็นส่วนใหญ่เลยทุกเมนูแทบจะต้องใช้น้ำเพราะฉะนั้นการใช้น้ำที่ดีโมเลกุลละเอียดจะทำให้อาหารอร่อยขึ้นอย่างแน่นอนนะ ไม่เชื่อเดี๋ยวทำการทดลองให้ดูกับการที่จะดริปกาแฟด้วยน้ำด่างเทียบกับน้ำปกติลองดูซิว่ารสชาติของกาแฟที่ออกมาเนี่ยมันแตกต่างกันแค่ไหนไป นี่นะครับคือกาแฟที่ได้จากน้ำอัลคาไลน์เลเวล3นะ อันนี้คือใช้น้ำกรองทั่วไปนะครับ ทดลองก่อน อันดับแรกกลิ่นนะครับ ตัวนี้ กลิ่นเขาเรียกว่าเข้มข้นกว่า กลิ่นชัดกว่า ถ้าเทียบกับตัวนี้นะ แล้วก็เรื่องรสชาตินะครับ อร่อยอ่ะ เพลิน ชัดเจนมาก รสชาติที่ได้จากกาแฟมันเป็นกาแฟคั่วกลางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องได้ความเปรี้ยว ความขม ความหอมที่อยู่ในรสกาแฟ อันนี้ชัดกว่ามาก ถ้าเทียบอันเนี้ยมันเหมือนเอาน้ำตัวนี้ไปผสมน้ำเปล่าเข้าไปเพิ่ม มันเจือจาง ผ่านไป 2 ข้อดีแล้วนะฮะ เรามาถึงข้อดีข้อที่ 3 นะครับ ข้อนี้บอกเลยว่าสาวๆต้องชอบอย่างแน่นอน เพราะว่าน้ำจากเครื่องนี้นะครับ จะมีฟังก์ชันที่จะทำให้ผิวพรรณของเรามันสดใส มันเปล่งปลั่งขึ้นนั่นเองนะฮะเขามีฟังก์ชัน acidic water นั่นเองนะครับ ก็คือ pH ประมาณ 5.5 ถึง 6 เนาะมันมีความเป็นกรดอ่อนๆ เชื่อไหมครับทุกคนว่าผิวหน้าของเราเนี่ยนะครับ มีค่า pH ตรงกับความเป็นกรดของน้ำ acidic water เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะมากๆเลยในการที่จะนำมาล้างหน้าทำความสะอาดผิวหน้านั่นเองนะ แต่ต้องเตือนเพื่อนๆอย่างนี้ว่ายังไม่เหมาะกับเด็กๆเบบีเนาะผิวหน้าของเด็กๆเขาจะมีความเป็นกลางอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าใช้กับลูกๆหลานๆเด็กๆเด็ดขาดนะ ให้ใช้กับเราที่เป็นคนโตแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับบอกกันก่อนอย่างนึงนะว่าเวลาเราเปิดฟังก์ชัน Acidic Water จะมีการเสียงเตือนตลอดเวลาลองเปิดดูปึ๊บ นี่ ใช่ไหมการที่เครื่องเขาเตือนแบบนี้นะครับมีความสำคัญอยู่ตรงที่ว่าไม่ควรนำเจ้าตัวน้ำกรดอ่อนๆไปใช้ในการประกอบอาหารใดๆทั้งสิ้นควรที่จะนำมาล้างผิวหน้าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เครื่องกรองน้ำตัวนี้นะครับสามารถที่ถอดเปลี่ยนได้มีอายุการใช้งานเท่ากับน้ำปริมาณ 12,000 ลิตรหรือระยะเวลาประมาณ 1 ปีนั่นเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าแบบเฮ้ยเราจะเปลี่ยนเมื่อไหร่เครื่องจะมีสัญญาณเตือนบอกเมื่อเขาบอกปุ๊บเราก็เชื่อเขาซะหน่อยเปลี่ยนตัวไส้กรองซะสนนราคาของไส้กรองเนี่ยอยู่ที่ 4,990 บาทนะครับสามารถที่จะติดต่อไปที่ศูนย์บริการของ Panasonic ได้เลยนะสำหรับเพื่อนที่ถูกเชฟน่านป้ายยาเรียบร้อยแล้วนะครับบอกได้เลยว่าเครื่องกรองน้ำเครื่องนี้ตอนนี้อยู่ที่ราคา 35,900 บาท แต่ปักหมุดไว้ได้เลยโชคดีของคุณแล้วมีโปรโมชั่นนะครับกรอกโค้ดนะครับสามารถที่จะซื้อเครื่องกรองน้ำตัวนี้ในราคา 29,900 บาทเท่านั้นเองนะฮะเรียกได้ว่าจ่าย 30,000 มีเงินทอนด้วยนะฮะโอ้โหทั้งนี้นะครับหมดเขต 31 ธันวาคม 2564 เท่านั้นนะครับใครสนใจนะครับบอกได้เลยว่าดีต่อสุขภาพของเรานะฮะทำให้เราทำอาหารอร่อยขึ้นนะกินอะไรก็แบบรู้สึกดีมากขึ้นปรับสมดุลของร่างกายนะครับอยากจะลองใช้ไปจัดหากันดูนะครับเชฟนั่นป้ายยาเรียบร้อยแล้ว EP ต่อไปของดีติดครัวจะมีอะไรมาป้ายคุณต่อนะครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ